สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์เส้นตัดขวางและมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง ตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ไม่ขนานกัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอน สุนันทา จิตตวิไล เส้นตัดขวางและมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง เส้นตรงคู่หนึ่งที่ไม่ขนานกัน จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกเส้นตัดขวางและบอกมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง ตัดเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง เป็นเส้นตัดขวาง จากรูปที่หนึ่งจะมีเส้นตัดขวางคือรูปเส้นตรง อี เอฟ เป็นเส้นตัดขวาง รูปที่สองเส้นตัดขวางคือเส้นตรง เค ดี รูปที่สามเส้นตัดขวางคือเส้นตรง สร เส้นเส้นตัดขวางเป็นเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปอยู่บนระนาบเดียวกัน กิจกรรมมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ไม่ขนานกันอ่ะเด็กๆพิจารณามุมนะคะ มุมที่เกิดก็จะเป็นมุม A G H มุม C H G มุม B G H มุม D H G จากรูปหนึ่งมุมที่เกิดจากเส้นตรง อี เอฟ ตัดเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ทำให้เกิดมุมกี่มุม มุมอะไรบ้าง แปดมุมได้แก่มุม เอ จี อี มุม บี จี อี มุม บี จี เอช มุม เอ จี F มุม ซี เอช อี มุม ดี เอช อี มุม ดี เอช เอฟ และมุม ซี เอช เอฟ วัดขนาดของมุม กิจกรรม มุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวของเส้นตัดขวาง จากรูปเด็กๆดูรูปนะคะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่หนึ่ง ที่อยู่ภายในเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่นั้นอยู่ข้างเดียวกัน เรียกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง จากรูปให้เด็กๆสังเกตมุมที่เกิดที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่หนึ่งที่อยู่ภายในเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่นั้น แต่อยู่คนละข้างเรียกว่ามุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง จากรูปมุม เอ จี อี มุม เอ จี เอฟ มุม ซี เอช อี และมุม ซี เอช เอฟ อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง และมุม บี จี อี และมุม บี จี เอฟ มุม ดี เอช อี และมุม ดี เอช เอฟ อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง เส้นตรงคู่หนึ่งที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด เรียกว่ามุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน มุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เรียกว่ามุมแย้งภายใน และมุมภายนอกที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เรียกว่ามุมแย้งภายนอก มุมภายในและมุมภายนอก อันนี้เด็กๆดูก็ลองคิดดิว่ามีมุมใดบ้างที่เป็นมุมภายใน และก็มุมภายนอก สรุปบทเรียนเส้นตัดขวางและมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ไม่ขนานกัน มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง ตัดเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่หนึ่ง ที่อยู่ภายในเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่นั้น อยู่ข้างเดียวกันเรียกว่ามุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ขอขอบพระคุณครูอาภาพร สุขสำราญแหล่งที่มาของบทเรียนนี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ